สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อีกหนึ่งคลิปสำหรับ คุณดาวรถบ้านนะคะ วันนี้เรามีรถ Benz C200 กับ E200 2คันนี้มาแนะนำคุณลูกค้านะคะ เรามาดูคันนี้กันก่อนเลยนะคะ C200 นะคะ เป็นสีบรอนซ์นะคะ เรามาดูรอบๆคันกันก่อนนะคะ ทะเบียน 5484 นะคะ E200 ตัวนี้เป็นปี 13 นะคะ ไมล์อยู่ที่140,000เครื่อง 2,000 นะคะ ราคาตอนนี้เราเปิดอยู่ที่ 425,000 บาทนะคะ คุณลูกค้า เราดูด้านในรถนะคะ เป็นเบาะหนังดำค่ะ ฟังก์ชันอยู่ที่พวงมาลัยนะคะ ยางตัวนี้ยางจะปี 20 นะคะ ยางปี 20 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆอยู่ตรงฟังก์ชันอยู่ตรงพวงมาลัยนี่นะคะ เราดูก่อนนะคะ รถสวยค่ะ สวยมากเลย ตอนคันนี้นะคะ ราคาเราเปิดอยู่ที่ 425,000 บาทนะคะ จัดโปรเดือนวันแม่นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ สอบถามทักสอบถามได้นะคะ ภาษีพรบเราต่อให้พร้อมนะคะ คุณลูกค้า ให้ดูโดยละเอียดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเบนซ์ E 200นะคะ อันนี้เป็นสีบรอนซ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกคันนะคะ อีกคันหนึ่งเป็นสีทองนะคะ สีทองจะเป็นตัว C 200ทะเบียน 7886 นะคะ E 200นะคะ ออปชั่นเบนซ์นะคะ พี่ดาวบอกลูกค้านะคะว่า คนขายบางทีลูกเล่นของมันอะ คนขายเองก็รู้ไม่หมดนะคะ อันนี้สารภาพเลย ตัวนี้ราคาเราเปิดอยู่ที่ 445,000 บาทนะคะ ด้านในเป็นสีเบจนะคะ สวยงามเลยนะคะ E 200 Benz E 200ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง1,800นะคะ ไมล์อยู่ที่130,000ดูด้านในนะคะ ตัวนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 445,000 บาทนะคะสำหรับโปรเดือนวันแม่นะคะ สิงหานะคะ ดูด้านหลังนะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ สวยสภาพกิฟนะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามไว้นะคะเบนซ์ E 200กับ C 200นะคะสองคันนี้นะคะ เรามีราคาโปรให้นะคะ สีบรอนซ์ C 200ราคาอยู่ที่ 425,000 บาทนะคะ แล้วก็สีน้ำตาล สีทองนะคะ E 200ราคาอยู่ที่ 445,000 บาทนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามกับพี่ดาวได้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้ลงในช่อง YouTube ให้นะคะ คุณลูกค้า เบอร์โทร 0889598543 นะคะ สนใจสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ เรามีรถสวยๆมาให้คุณลูกค้าได้ซื้อไปใช้กันนะคะ สวัสดีค่ะ